เทศบาลตำบลบางปู จัดการประชุมคณะกรรมการผู้ฝึกสอนทีมบาสเกตบอล และจับสลากแบ่งสายการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอล 3x3 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 TV ค่ะ เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา ที่ห้องประชุม 1 ชั้น 5 สำนักงานเทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เทศบาลตำบลบางปู โดยกองการศึกษา จัดการประชุมคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขัน และผู้ฝึกสอนทีมบาสเกตบอล เพื่อหารือเรื่องของระเบียบกฎกติกา และจับสลากแบ่งสายโครงการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอล 3x3 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 นะคะ โดยแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่รุ่นเยาวชนชายอายุไม่เกิน 17 ปีจำนวน 24 ทีม และรุ่นประชาชนทั่วไปชายจำนวน 24 ทีม ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 สิงหาคม 2568 นะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา ณ อาคารศูนย์กีฬาซีคอมเพล็กซ์เทศบาลตำบลบางปูค่ะ โดยมีนายเอกลักษณ์ศรีชมพันธ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลบางปู นางเมธนาการทองสิริ ผู้อำนวยการกองการศึกษา เรืออากาศตรีเฉลิมชาติ ไวยวิลา อดีตคณะที่ปรึกษา นายนาวีเลืองอร่าม สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปู ร่วมสังเกตการณ์ และมีนายสมชายโพสี ผู้ช่วยนักสันทนาการ นายวสันต์ประเสริฐพงศ์ผู้รับผิดชอบโครงการเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับบาสเกตบอล 3x3 เป็นกีฬาบาสเกตบอลรูปแบบหนึ่งที่เล่นในสนามครึ่งสนามนะคะ ระหว่างทีมละ 3 คน บาสเกตบอลแบบย่อนี้ออกเสียงว่า 3x3 ได้รับการยอมรับให้เป็นกีฬาอาชีพในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 เกมนี้นะคะเน้นที่ความเร็ว ความคล่องตัวและความคล่องแคล่วมากกว่าความอดทนและกลยุทธ์ที่เป็นระบบของบาสเกตบอล 5x5 แบบดั้งเดิม การชูตทำคะแนนทีมใดทีมหนึ่ง คะแนนถึง 21 คะแนน ถือว่าเป็นผู้ชนะการแข่งขันนะคะ โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 8 สาย สายละ 3 ทีม หาอันดับที่ 1 และอันดับที่ 2 ของแต่ละสาย เข้าไปเล่นในรอบ 2 และรองชนะเลิศ ชิงชนะเลิศต่อไปค่ะ
สวัสดีครับผมนายวสันต์เสริฐพงศ์นะครับ ผู้ได้รับดูแลในเรื่องของโครงการบาสเกตบอลของ ทางเทศบาลตำบลบางปูนะครับพ.ศ. 2568 ในครั้งนี้ ก็ครับก็ยินดีอย่างยิ่งในเรื่องของการได้มาเป็นประสานงานเนาะครับ แล้วการแข่งขันบาสของเราก็จะประกอบไปด้วย 2 รุ่น 1 เลยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี รวมทั้งหมด 24 ทีม กับ 2 รุ่นประชาชนทั่วไปชาย รวมทั้งหมด 24 ทีม เราจะแบ่งสายอยู่ประมาณ 8 สายครับ สายละ 3 ทีม แล้วก็ในส่วนของ ทางเทศบาลบางปูเราก็จะจัดแข่งขันในวันที่ 8 9 10 และวันที่ 9 จะเป็นในเรื่องของที่เปิด ยังไงก็ขอให้ติดตามติดชม ทางเทศบาลบางปูในการจัดการแข่งขันบาสเกตบอล 3x3 ครั้งนี้ด้วยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ